เดี๋ยวเพิ่งนะพี่นิ้ง
อย่าเอาขนมมา นั่นนะ
นี่ไง ขนมของกายขนมของกายของกายลงไหม ขอบคุณครับก่อน
<laughs> อยากกิน
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับทำไง
ตบมือกันตบมือก่อน
นี่นี่นี่ ขอบคุณครับแม่โอ้ย
พ่อใหญ่เอ้ยเนาะ ขันแขว ไลฟ์ทีไรซื้อทุกรอบซื้ออย่างกับ
ป้าให้ป้าเปิดให้
เขาจะเลิกผลิตตุนไว้กินได้หลายเดือนมากขอบคุณมากเลยค่ะไม่พี่ๆคือเป็นหนูหนูก็ซื้อถ้าหนูมาเจอราคาอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นราคาส่วนลดที่ TikTok ทำตอนนี้ยังได้อยู่ไหมคะตอนนี้ขึ้น399หรือยังพี่ๆขึ้น399หรือยังเอ่ย ขึ้นยังขึ้นยัง
ดูเด็กกินขนม
ขึ้น332แล้วเห็นปะล่ะ332ก็ยังถูกอยู่อ่ะเพราะว่าปกติตะกี้ที่เราขึ้นมาเลยคือ399
ยาลูกหมอติดเฮียไป ฮัลโหล
ถ้าได้332อยู่จิ้มค่ะ
อาเถอะ
เด็กไม่ได้ไปไหนครับเด็กแต่งตัวบางวันยายแหม่มก็เป็น สูงแต่งให้ บางวันจะไปข้างนอกก็แต่งตัวแบบ
อุ้ย
กะโลกกะเลกมากเลย วันนี้อยู่บ้านแต่งตัวหล่อ จิ้มเลยนะ ราคาถูกมากเลยนะทุกคน
กินดีๆ
จาก399เนี่ยเหลือ332บาทเนี่ย เมลอนยังไม่มาค่ะเมลอนมาสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเลย นะสัปดาห์หน้าเลยนะ ไข่ดำอ่ะ ไก่ดำ
ตบมือเลย
อ๋อลูกอยากกินมาเดี๋ยวแม่เอาให้กินนะ แม่ให้กินครับ มันมีอีกไหมเด็ก
มี
เดี๋ยว ไม่ต้องซาวกับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับก่อนลูกครับ โอ้ยอยากแต่ไม่ได้กินมึงเนี่ยนะมันหันไปให้พี่ดู
เด็กชายกินขนม
ดีใจดีใจ ดีใจในเช็ด ดึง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 ยะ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 ดึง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 ยะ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 
เดี๋ยวออกไปแล้วลูกแม่ออกไปแล้วเด็กชายอยู่กับแม่นะ
ยะ ดึง ดึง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 จ้ะ
<coughs> อยู่กับยายนะ
ดึงยายอยู่กับแม่นะ ดึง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 จ้ะจ้ะดึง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 จ้ะดึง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 
เอาโชว์สินค้าให้แม่ก่อน
ดึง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 จ้ะ
กินอีกไหม
มันติดปากเพราะเราเดี๋ยวจะไปกินนมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สีแดง สีแดงสตรอเบอรี่สีแดงจิ้มจิ้มจิ้มตะกร้าเลยครับ
มันจะกัด
จิ้ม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 เลยครับ
มันจะกัดกัดกัดคาโลมันจะกัดกัด
จิ้ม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 เลยครับ
กัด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 คาโลเลย มันจะกัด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 คาโลเลย โอ้โอ้โอ้
สตรอเบอรี่สีแดง อันนี้นะครับ
ถือให้แม่หน่อย
ไฟเบอร์
แม่กินตาแป๊บนึง
ไฟเบอ ไฟเบอร์แม่ครับ คาโลจะขายนะครับ
แป้งแม่ไปใส่วะ
เห็นเจ้าของให้เด็กน้อยอยู่ เดี๋ยวในครัวเดี๋ยวจะไปเอิญเนาะน้องตุ้นเห็ดเป็ดนะสตรอเบอรี่ห่อใหญ่20
ซีออกไปแล้ว
ซอง จิ้ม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 เลยครับสตรอเบอรี่20 ซองครับ
ถ่ายดีมากทุกคน
จิ้ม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 
ถ่ายออกหมดออกเกลี้ยงแล้วก็มีพรีไบโอติกโปรไบโอติกนะคะ
จิ้ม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 
กินเข้าไปนี่เอาสิ่งที่ดีให้ร่างกายตัวเองแน่นอน
อันนี้มันเล็บป้ามันไม่เป็นขนม <laughs> เล็บป้าสตรอเบอรี่ สีแดง
อยากให้ลอง
สีแดง หวานมากไหมคะไม่หวานค่ะมันจะออกกลิ่นสตรอเบอรี่อะเนาะมันก็ออกหวานๆหน่อยนึงนั่นแหละ
ก็หวานให้กินง่ายอ่ะแต่ไม่ได้หวานแบบเลี่ยนอ่ะ
ใช่ อยากกินขนมอีกครับแม่
แล้วไม่ได้เติมน้ำตาลทรายนะคะ
เดี๋ยวเบิ่งพี่นิว
ไม่ได้เติมน้ำตาลทรายนะทุกคน
มันเป็นความหวานจากสารสกัด แล้วป้าพับมุมก่อน มันสีขวดหนัก อ่ะป้าเดี๋ยวพาไปแล้วอ่ะมาแม่ถือห่อ เด็กจะไปแล้วครับ บ๊ายบายก่อน
ไปเลยครับ
คาโยคาโลคืออหย่าง